ข่าวดีของคุณในวันพรุ่งนี้คืออะไรนะคะ ข่าวดีของคุณในวันพรุ่งนี้คือเรื่องงานค่ะ คุณจะได้งานนะคะจากลูกค้า ลูกค้าเก่า ลูกค้าที่เคารพรักของคุณนะคะ รวมถึงงานนี่แหละจะนำพาความรัก นำพาคนรัก นำพาที่รักมาให้คุณ หรือแม้แต่คนที่ไปทำงานไกลๆนะคะ คุณจะได้ข่าวข่าวจากคนรักของคุณ หรือคุณจะได้กลับมาหาคนรักของคุณ หรือคนรักของคุณถ้าไปทำงานไกลๆนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ จะโทรหาทักหานะคะ หรือนะคะ คนที่คุณมองมองด้อมด้อมมองมองกันมาสักพักแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว คนที่ทำงาน หรือคนที่คุณเจอบ่อยๆเนี่ย เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะ หรือเขาเองก็แอบชอบคุณเหมือนกันนะคะ อยากจะให้สถานะที่รักกับคุณนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องน่ายินดีมากๆ หรือนะคะ ผู้หญิงจะนำพาความโชคดีในเรื่องของการงาน หรือนำพาความโชคดีนะคะ ในเรื่องของความรักมาให้คุณ อาจจะมีแม่สื่อก็ได้นะคะ อาจจะมีคนถูกอกถูกใจคุณอยู่ อาจจะมีคนเดินมาสารภาพรักกับคุณก็ได้ หรือคุณจะไปสารภาพรักกับใครในวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะดี มีโอกาสที่จะสมหวังเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอยินดีด้วย ขอดีใจด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะ ส่วนใครนะคะ อยากทักดวง เอ่อ อยากดูดวงแบบนี้ส่วนตัวทักได้นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ